อัปเดตไอเทมเพิ่มเลือดใหม่ล่าสุดนะครับผมมีชื่อว่า Waste เอช พี Booster นะครับผมไอเจ้าตัวนี้นะครับผมมีความสามารถอะไรมันจะช่วยเพิ่มเลือดของเรานะครับผมนะเพิ่มขึ้นสูงสุด ยี่สิบ เอช พี ตลอดที่เราใช้งานไอตัวนี้อยู่นะครับผมใช้งานไอตัวนี้อยู่คืออะไรไอเทมตัวนี้นะครับผมมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเรานะครับผมใส่เกราะอยู่เท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่เกราะอยู่นะครับเลือดมันจะไม่เพิ่มนะครับผมทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับผมเห็นไหมตอนนี้นะครับเลือดผมมีอยู่สองร้อยใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่านะครับผมเราใส่เกราะเข้าไปนะครับผมเลือดเราจะเพิ่มขึ้นมานะครับผมสูงสุด ยี่สิบ นะครับซึ่งไม่ใช่แค่เลือดที่แบบมันเพิ่มขึ้นมานะทุกคนไอหลอด เอช พี ทุกคนเห็นปะจากปกติ สองร้อย นะครับมันจะเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยเป็น สองร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับผมทุกคนครับโอ้โห ค่อนข้างจะโกงเลยนะครับและไอเทมนี้นะครับจะอยู่ตลอดไปจนกว่าเกราะที่เราใส่มันจะแตกนะครับผมทุกคนครับถ้าเกราะไม่แตกเลือดก็จะอยู่อย่างนั้นแหละ สองร้อยยี่สิบ ตลอดไปจนกว่าเกราะจะแตกนั่นเองนะครับและถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามที่ช่อง TikTok เค ที ซี Gamer มีจุดให้ด้วยนะครับ